สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกับ Seiko 5 Sport ในรูปแบบของสตรีกันบ้างนะครับหรือว่าของคุณผู้หญิงนั่นเองนะครับรุ่นนี้จะใช้ชื่อรหัสว่า SRE003K นะครับ ก็เรือนนี้นะครับจะดึงออกมาจากรุ่นดั้งเดิมเลยนะครับที่เป็น Seiko 5 Sport ในรูปแบบของ 40 มิลเนาะถ้าเราเคยเห็นหรือว่าจำกันได้นะครับก็ย่อไซส์ลงมานะครับเรือนนี้นะครับสเปคของเขาจะขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับคือ case size 28 นะครับแล้วก็ lug to lug อยู่ 33 นะครับความหนาอยู่ที่ 11 แล้วก็ หูสายอยู่ที่ 14 มิลนะครับเรือนนี้จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง caliber 2R06 นะครับไม่ใช่ 4R นะจะเหลือแค่ 2R06 นะครับการสำรองพลังงานก็อยู่ประมาณเดิมนะครับ40 ชั่วโมงนะครับกันน้ำ100 เมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักพร้อมใส่เรือนนี้นะครับยังไม่ตัดสายอยู่ที่ 69 กรัมเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมขอเล่านี้ก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปลงลึกกับตัวเรือนตัวนาฬิกานะถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้นะครับมันจะมีอยู่ในเรือนขนาดเนี้ยหน้าตาประมาณนี้แหละที่ลงไว้ว่าเป็นเครื่อง 7S ถ้าเรายังจำได้ดีนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยมันมีมาตลอดแล้วก็มันไม่เคยแบบว่าคือจะหายไปนานขนาดนี้นะครับพอมาในยุคนี้นะครับในปีนี้นะครับทางแบรนด์ Seiko เนี่ยก็จับในรูปแบบที่มันเป็นของคุณสุภาพสตรีเนี่ยมาในรูปแบบเครื่องแบบใหม่ซึ่งเครื่องเนี่ยจะแตกต่างจากเครื่องเดิมนะครับที่เป็น 7S เนี่ยคือปกติเนี่ยเรา รู้อยู่แล้วเนาะว่าเครื่อง 7S เนี่ยมันก็ เป็นตัวพัฒนาต่อยอดมาก็เป็นพวก 4R แล้วก็เป็น 6R ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็น 2R เนี่ยมันจะแตกต่างกับ 7S กับ 4R อยู่ในบางส่วนนะครับก็ถ้าเกิดสรุปก็คือว่าในโมเดลที่มันเคสเล็กเนี่ยมันควรจะปรับแต่งใหม่หมดนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาตัว 7S เดิมมาย่อขนาดเหมือนแต่ก่อนที่เขาทำกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลไกใหม่นะครับเป็น 2R06 นะครับเป็นการเรียกชื่อใหม่เลยนะครับซึ่งประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยก็จะดีแน่นอนในรูปแบบของ case size เล็กซึ่งถ้าเกิดใครที่เคยเล่นนาฬิกาหรือว่าเคยซื้อนาฬิกาให้แฟนที่เป็นในรูปแบบเครื่อง 7S และ case size อยู่ประมาณเนี้ยเพื่อนๆจะมีปัญหาตลอดเลยถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ามันชอบเดินเดินหยุดหยุดหรือว่าเวลามันเอาไปตกไปกระแทกแล้วก็รู้สึกมันไม่ค่อยทนทานอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากเลยใน case size เล็กแล้วก็อยู่ในเครื่อง 7S เนาะอันนี้ผมเป็นคนขายที่ผมรู้ดีนะครับว่ามันชอบมีปัญหาในเรื่องของ case size เล็ก ในเครื่อง 7S เมื่อก่อนแต่พอมาในรุ่นนี้นะครับเครื่องของเขาเนี่ยจะ คล้ายๆว่าแบบเกิดมาเพื่อ case size นี้เลยก็ว่าได้นะครับทุกอย่างเนี่ยก็จะคงไว้ใกล้เคียงมากๆกับ 4R เลยนะครับ ก็ผมว่ามันน่าจะเป็นการปรับปรุงที่โอเค แต่เรือนนี้นะครับราคาป้ายของเขาเนี่ยมาอยู่ที่ 13,300 นะครับซึ่งขนาด case size ขนาดตัวเรือนเนี่ยถ้าเราเทียบกันในรูปแบบของราคานะกับ 40 มิลอย่างเงี้ยราคาก็ไม่ต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็น case size เล็กลงหรือว่าอะไรคือราคาเขาไม่แตกต่างกันเลยนะครับก็จะว่าอยู่ในระดับที่เราสามารถจับต้องได้ไม่ได้มาแพงขึ้นกว่าเดิมหรือว่าไม่ได้ถูกลงกว่าเดิมให้มันเห็น ชัดอะไรขนาดนั้นนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับจะมาในรูปแบบของหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เป็นการลง detail นะครับการตัดขอบเป็น rose gold ซึ่งสวยมาก detail เนื้องานของเรือนประมาณแบบหมื่นนิดๆของทางแบรนด์ Seiko โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ คือมันงานมันละเอียดแล้วก็รู้สึกถึงความหรูหรารู้สึกถึงการใส่ใจในการผลิตมากๆโดยเฉพาะในตัวสายนะครับเป็นลักษณะเป็น3 bead นะครับหรือว่า3ช่องเนาะก็ช่องกลางเนี่ยก็จะเป็นเน้นลวดลายนะครับเป็นการเล่นความเงานะครับสลับกับด้านทั้งสองฝั่งนะครับบานพับก็จะเป็นบานพับแบบบีบนะครับโชว์ตาโลโก้บานพับนี่ผมรู้สึกว่ามันมีการอัปเกรดขึ้นเยอะนะครับในรูปแบบของวัสดุการทำบานพับแล้วก็รูปแบบของบานพับนะครับ แล้วก็เปิดออกมาแล้วก็จะเจอแบบ ตัวบานพับที่ออกแบบแบบค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็เอื้อมตาลงไปนิดนึงก็จะเจอในส่วนของตัวเครื่องนะครับที่กลไกเนี่ยจะไม่แบบตูดไม่ยื่นเหมือนเครื่อง 7S รุ่นเก่าๆนะครับก็ความหนาอยู่ประมาณ 11 มิลก็ถือว่าจัดว่าดีนะครับก็ถือว่าดีเลยเป็นฝาทึบแล้วก็ฝาเกลียวด้วยนะครับรับรอง ความทนทานอายุการใช้งานแน่นอนนะครับ ตัวด้านข้างตัวเรือนบ้างนะครับด้านข้างตัวเรือนเนี่ยก็มีกลิ่นอายของพวก Seiko 5 Sport ในรูปแบบของที่ไม่มีขอบ bezel อยู่นะครับกลิ่นอายมาในลักษณะเดียวกันนะครับการทำเนื้องานนะครับดูเผินๆเหมือนพวก Day-Date Rolex อะไรอย่างนี้เลยนะครับก็จัดว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับการขัดเงาตัวเรือนการทำดีไซน์ของตัวขอบนะครับคือมีเสน่ห์สุดๆนะครับรุ่นนี้ หน้าปัดคมชัดเคลียร์หมดนะครับในตำแหน่งชั่วโมงต่างๆก็ที่ผมบอกเนาะผสมผสานสีน้ำเงินนะครับตัดกับขอบหลักชั่วโมงเป็น rose gold นะครับในที่มือเรือนนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเป็น 5 Sport คือชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็สว่างสุดๆนะครับ ตัวเม็ดตัว crown ก็อยู่ในซองชัดเจนนะครับเรือนนี้สามารถให้เข็มนาทีได้แล้วก็ขึ้นลานผ่านเมตรได้นะครับการขึ้นลานผ่านเมตรก็เพื่อนๆก็สามารถหมุนได้ตำแหน่งศูนย์นี้ได้เลยนะครับเป็นการขึ้นลานเลยแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องก่อนหน้านี้หลายๆปีที่เป็น case size ขนาดนี้เมื่อก่อนยังเป็นเคส 7S เนาะมันยังขึ้นลานผ่านเมตรไม่ได้แต่รุ่นนี้จะขึ้นลานได้เรียบร้อยละนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกลียวนะครับก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ นะครับก็เพียงแค่นี้เองมีทั้งหมดอยู่2ล็อกนะครับล็อกแรกก็จะเป็นการตั้งวันวันที่นะครับ เนาะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดู เนี่ยนะครับ ก็เนี่ยนะครับจะเป็นภาษาสเปนนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัววันที่นะครับ ตัววันก็จะเป็นภาษาสเปนกับภาษาอังกฤษนะครับ พอกดไปตำแหน่งศูนย์นะครับเพื่อนๆก็ขึ้นลานผ่านเมตรได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมยอมรับเลยนะครับการทำตัวเรือนที่มาในรูปแบบดูหรูหรามากขึ้นใน case size เล็กลงกับ caliber ใหม่เนี่ยกับราคามาที่แบบว่าอยู่ในลักษณะแบบเกณฑ์เดิมไม่ได้มา up ราคามาหรือว่ามาอะไรมากมายนะครับจัดว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆสำหรับเรือนนี้เรือนนี้ผมเอาใส่บนข้อมือภรรยานะครับอยู่ประมาณนะข้อมือของเขาอยู่ประมาณ5นิ้วนะ ก็ตัดออกทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ใครที่แขนเล็กกว่านี้ก็ยังสามารถตัดออกได้อีกนะครับ ก็จัดว่าเป็น case size 28 ที่เหมาะกับคุณผู้หญิงเท่านั้นแหละนะครับ เพราะว่ามัน case size มันเล็กจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยอมรับนะครับว่าเรือนนี้สวยมากๆนะครับ ใครที่ต้องการซื้อนาฬิกาให้แฟนนะครับ ก็เรือนนี้เป็นอีกหนึ่งทางออกที่ผมรู้สึกว่ามันใส่ไปการไปงานได้ใส่ออกงานหรือว่าอยากใส่ในชีวิตประจำวันใส่ทั่วไปก็ได้หมดนะครับ คือเกินราคามากๆในรูปแบบของตัวหน้าปัดกับเฉดสีนะลงตัวสุดๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีแบบ rose gold นะครับแล้วก็ตัดกับตัวหน้าปัดเนี่ยออกแบบสีแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับมาพร้อมกับตัวสายหนังนะครับเรือนนี้ก็ราคาอยู่ที่ 15,000 นะครับจะแพงขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่พวกตัวเครื่องตัวอะไรต่างๆเนี่ยจะเหมือนเดิมหมดเป็น caliber ใหม่เหมือนกันนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ ฝากไว้2เรือนนี้นะใครที่สนใจ2เรือนนี้แบบราคาพิเศษนะครับเพื่อนๆทักเพิ่ม QR Code ท้ายคลิปแล้วทักมาสอบถามนะครับก็จะเป็นการโอนเงินนะครับจะลดได้เยอะที่สุดนะครับส่วนเพื่อนๆอยากได้แบบผ่อนชำระหรือว่าต้องการ ซื้อแบบอื่นอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทำรายการผ่าน Shopee ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับหรือว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับก็สามารถทำผ่าน Shopee ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไปกดติดตามทางร้านก็จะมีโค้ดส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ก็ยังไงวันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากเรื่องนี้ไว้เท่านี้ครับผมแล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ